รอพระเอก
โอ้ คนบ่น้อยครับพี่น้อง คนหลายหลาย เต็มไปหมด
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
หลวงตาประพันธ์ กิตติโสภโณ วัดป่าวิเวกภูเขาวง อำเภอผาขาว จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็บ่เป็นหยังครับ คนหลายพอสมควร โอ้ย หลายครับ คนนึกว่ามันน้อยๆ เด้อพี่น้อง คนหลาย ก็จะสวยๆ มาก รถข้างบนเต็มมาเลย คนครับ เบิ่งเอา อันนี้กลางเขา กลางเขาทางขึ้นก็อยู่ประมาณ 3 โลเด้อพี่น้อง ขึ้นมากลางภูเขา อันนี้ก็องค์มหาเจดีย์ สร้างก็หลายสิบล้านเป็นร้อยล้านนะครับ รอปัจจัยจากพี่น้อง